ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวดประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช2568สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในคำพยากรณ์ดวงรายเดือนซึ่งเดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่9ในเดือนกันยายนเรียกว่าใกล้จะสิ้นปีเข้าไปทุกทีแล้วนะครับใครคิดจะทำอะไรภายในปีนี้แล้วยังไม่ได้ลงมือทำก็ะเลงมือเข้านะครับอีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่อีกแล้ว เวลาช่างเดินเร็วจริงๆครับคนที่ทํางานประจําก็มักจะเร่งให้หมดวันเร็วๆจะได้หยุดสัดวห์อาทิตย์และก็หยุดยาวปีใหม่ได้กลับบ้านไปท่องเที่ยวแต่กลับกันสําหรับคนทํากิจการทําธุรกิจหรือว่าพวกอาชีพอิสระก็มักจะรู้สึกว่าวันๆมันเดินเร็วทําอะไรถ้าไม่ทันเดี๋ยวก็หมดวันหมดเดือนเดี๋ยวก็ปีใหม่เวลามันก็เดินของมันเท่าเดิมแต่อารมณ์ความรู้สึกมันต่างกันนะครับ และเดือนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายท้ายปีแล้วนะครับสําหรับเดือน9เดือนนี้น่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่าเป็นจุดที่ดวงจะเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงส่งผลไปเรื่อยๆจนถึงปีใหม่เลยทีเดียวครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่อีกครั้งครับเพื่อเข้าสู่สกราชใหม่จากการถอดดวงชะตาผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างแล้วโดยจะมีหลายดวงที่ปรับเปลี่ยนดีขึ้นดวงดีดวงเริ่มปัง มีโชคลาภวาส,สนาเกิดขึ้นแต่บางดวงก็อาจจะร่วงดวงตกตามวัฏจักรของรอบดวงดาวเดือน9จึงเป็นเดือนที่สำคัญครับเพราะมีจุดเปลี่ยนแปลงหลายอย่างส่วนทิศทางจะเป็นยังไงจะดีร้ายอย่างไรและมีอะไรต้องเตรียมตัวรับมือบ้างเราไปดูคำทำนายกันเลยครับภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายนเป็นจุดที่ดวงเริ่มจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านด้วยกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีหรือจะเรียกว่าดวงกำลังจะหมดเคราะห์กลับมาดวงดีขึ้นเดือนนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณอย่างปัญหาต่างๆเรื่องหนักใจความกังวลความเครียดในสิ่งต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายจบลงมีทางออกด้วยตัวของมันเองซึ่งบางครั้งปัญหาเมื่อถึงเวลาของมันมันก็จะจบลงด้วยตัวมันเองครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันมากแค่รอเวลาเท่านั้นมันก็จะจบลงด้ดยดีครับและก็ปัญหาเรื่องหนักใจอื่นๆด้วยที่จะคลี่คลายจบลงมีทางออกทางแก้ไขมีคนมาช่วยให้ปัญหาคลี่คลายลงเดือนนี้จึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะเบาลงครับเหมือนยกภูเขาออกจากอกปลอดโปง่งโล่งใจสิ่งที่กดดันมานานก็จะจบลงเปลี่ยนไปเป็นสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่และข่าวโดยอีกเรื่องที่จะนามาฝากกันก็คือ เดือนนี้จะมีข่าวดีเรื่องงานกับเรื่องเงินครับเป็นสองด้านหลักๆที่ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นรุ่งจากตกต่ำกลายเป็นดีขึ้นอย่างเด่นชัดครับต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะโชคดีกับ2เรื่องนี้ครับเรามาดูข่าวดีเรื่องแรกกันก่อนเลยครับคือเรื่องการเงินเดือนนี้ดาวการเงินอยู่ในจุดที่ส่งผลดีกับดวงชะตาโดยตรงครับจากที่ก่อนหน้านี้มีการโคจรเคลื่อนที่ไปอยู่ในลักษณะ ที่ไม่ค่อยจะส่งผลในทางดีเด่นมากเท่าไหร่ครับมีมุมหักเหตลอดบทจะได้เงินก็ไม่ได้ไอ้ที่หวังไว้ก็พลาดคลาดเคลื่อนผิดแผนไม่เป็นตามที่หวังดาวการเงินไม่ได้ส่งพลังมาอย่างเต็มที่มันโดนหักเหทิศทางทําให้ดวงการเงินไม่ดีเด่นเท่าที่ควรครับแต่จากจุดนี้เป็นต้นไปดาวการเงินเคลื่อนมาอยู่ในจุดที่ส่งผลถึงดวงอย่างชัดเจนครับส่งพลังมาอย่างเต็มที่ก็หมายความว่า การเงินจะกลับมารุ่งอีกครั้งครับเงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอีกรอบหลังจากที่ขาดหายไปช่วงหนึ่งเดือนนี้จึงเป็นจุดพลิกชะตาด้านการเงินที่จะเปลี่ยนปแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็จะเริ่มทยอยเข้ามาเงินที่หวังไว้มานานจะมีข่าวดีครับจะเป็นจริงกันสักทีรายได้จะดีขึ้นมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นครับหยิบจับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง การเงินจากที่เคยติดขัดหาางิินลําบากรายได้ไม่พอใช้เงินขาดมือหรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังก็จะพลิกกลับมาดูดีขึ้นครับระยะนี้เงินทองก็จะเริ่มมีเข้ามาหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับทั้งจากที่มาจากการกระทําของคุณเองจากการลงมือทําบางสิ่งบางอย่างและมันเกิดเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาอย่างเกินความคาดหมายแล้ก็มาจากการได้มาอย่างง่ายๆแบบฟุกๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะ ย่างประเภทลาบลอยเสียงโชคต่างๆเดือนนี้มีให้เห็นอย่างแน่นอนครับถ้าพูดถึงทางด้านโชคลาบโชคเรื่องเงินแล้วเดือนนี้ก็รับรองว่าดีเด่นมากทีเดียวครับทางด้านโชคลาบโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่มีสิทธิ์จะเข้ามานับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับตลอดถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับนั่นก็แปลว่าโชคจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวจบมันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายครั้งครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วย ว่าดวงดีมากดีน้อยแตกต่างกันใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้หลายรอบครับส่วนใครดวงดีน้อยหน่อยอาจจะได้รอบเดียวจบแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยใช่ไหมครับและอีกด้านที่ดวงจะพลิกฟื้นดวงพ้นเคราะห์และกลับมาดีเด่นไม่แพ้กันก็คือทางด้านน้สินครับใครที่มีน้สินเยอะฟังให้ดีนะครับนับจากจุดนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสิ้นปี68คุณมีโอกาสจะหมดนี้หมดสินได้ปลดหนี้ปลดเปลื้องภาระหนักใจให้หมดไป ได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งครับนับว่าเป็นข่าวดีอีกเรื่องครับที่จะเกิดขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปซึ่งการปลดหนี้ระยะเวลามันก็อาจจะแตกต่างกันนะครับตามแต่ดวงชะตาของแต่ละคนหรือว่าความหนักเบาของหนี้ที่มีครับบางคนมีหนี้ไม่มากก็มีโอกาสปลดหนี้ได้ภายในไม่กี่เดือนจากนี้ครับแล้วก็ไม่เกินสิ้นปีนี้แต่ถ้ามีหนี้ก้อนใหญ่มีหนี้เยอะมีหนี้หลายทางบางทีมันก็อาจต้องใช้เวลานานขึ้นครับ อาจจะข้ามไปถึงต้นปีหน้าอย่างช้าก็หลังสงการครับนี่สินที่มีเยอะก็จะค่อยๆค,คลี่คลายหมดไปดวงจะมีโอกาสหมดนี้หมดสินได้ในเร็ววันนี้ครับซึ่งถ้าคุณตั้งใจอยากปลดนี้จริงๆดวงมันก็เปิดทางแล้วครับเพราะดวงการเงินดีขึ้นดวงการงานก็เด่นหลายด้านนี่จึงเป็นโอกาสให้สามารถพ้นจากภาระนี้สินได้ขอเพียงให้ตั้งใจทำงานทำกิจการหาช่องทางทำเงินสร้างรายได้ ให้คุณลงมือทําก่อนแล้วความช่วยเหลือต่างๆก็จะเข้ามาภายหลังครับตั้งจากที่มองเห็นและกับสิ่งที่มองไม่เห็นจะมาช่วยให้คุณปลดนี้ได้สําเร็จครับความช่วยเหลือที่มองเห็นได้ <c oughs> ก็จะเป็นความช่วยเหลือจากผู้คนมาจากคนอื่นทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักครับส่วนความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็น <c oughs> ก็อาจจะเป็นเรื่องของดวงเรื่องของวาสนาการมีโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูนำโดนบันดาลเกิดจากบุญกรรมเก่าที่ทำมา เมื่อถึงเวลาถึงยามคับขันตกที่นั่งลำบากบุญเก่าก็จะมาช่วยให้รอดพ้นจากเรื่องเร็วร้ายจากสิ่งต่างๆนานาเพราะไอ้เรื่องบุญเก่ามันไปบังคับไม่ได้นะครับมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราถึงจุดอับจนหนทางจริงๆไม่งั้นมันก็ยังไม่แสดงผลครับต้องให้ดวงมันตกหนักๆบุญเก่าถึงจะทางานเหมือนเขาอยากให้เราสู้ให้ถึงที่สุดก่อนนะครับให้ลงมือทําก่อนแล้วถ้าทําอย่างสุดตัวสุดความสามารถแล้ว มันยังไม่ดีขึ้นบุญเก่าที่เราเคยสั่งสมมาในอดีตจะมาช่วยเหลือเราให้ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าดวงตกเจอวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตก็พยายามสู้เอาตัวรอดให้ถึงที่สุดก่อนนะครับและถ้ามันยังไม่ได้บุญเก่าก็จะมาช่วยเหลือคุณเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำแต่กรรมดีมาตลอดไม่เคยคิดบีดเบียนผู้อื่นไม่ทำร้ายใครใจบุญสุนทาน คนประเภทนี้จะรอดก่อนเพื่อนครับใครสั่งสมบุญเยอะก็รอดเร็วหน่อยดวงตกไม่นานก็กลับมาดีขึ้นได้ส่วนใครไม่ค่อยได้สร้างบุญสร้างกุศลเห็นแก่ตัวชอบเอาเปรียบคนอื่นเบียดเบียนทั้งมนุษย์และสัตว์บุญกุศลก็ไม่ค่อยได้สร้างไม่ค่อยได้ทําจะเอาอะไรมาช่วยได้ครับก็ฝากไว้ครับให้สั่งสมบุญไวเ้เยอะเหมือนกับการเก็บเงินนั่นแหละครับยิ่งนานวันเข้ามันก็มากขึ้นซึ่งการสะสมบุญ ก็ไม่ใช่แค่ไปเข้าวัดไปใส่บาตรไปถวายสังฆทานอย่างเดียวนะครับเราสามารถสะสมบุญได้ทุกเวลาอย่างเช่นการทําดีต่อเพื่อนมนุษย์มีน้ําใจเมตตรีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาปเปรียบใครคิดบวกคิดแต่สิ่งดีๆบองโลกในแง่ดีหรือจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆและนําไปใช้ได้เลยทันทีก็คือให้คุณถือศีลห้าเป็นประจำนั่นแหละครับคือการสะสมบุญบรารมีที่ดีที่สุดก็ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะครับ บางทีเราอาจถือครบบ้างขาดบ้างก็ไม่เป็นไรครับแต่พยายามถือให้ครบอยู่ตลอดก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีบุญบารมีตกน้ําไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แคว้วาลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงครับต่อมาเรามาดูทางด้านดวงการงานกันบ้างครับซึ่งระยะนี้ดวงการงานอาจจะยังต้องเจอปัญหาต่างๆในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนครับอะไรหลายอย่างมันยังไม่ลงตัวการงานยังไม่ค่อยรับรื่อเท่าที่ควร มีปัญหาเข้ามาให้แก้อยู่บ่อยๆแต่พอหลังกลางเดือนเป็นต้นไปดวงจะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงฟื้นตัวดีขึ้นครับสิ่งดีๆต่างๆข่าวดีที่รอคอยจะเริ่มปรากฏให้เห็นการงานการทำงานต่างๆจะราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาครับมีความสุขในการทำงานมากขึ้นเพื่อนร่วมงานก็ดีจากที่เคยมีปัญหากันคอยกันแกล้งต่างๆนานาก็จะหายหน้าหายตาเงียบกันไปหมดครับไม่ได้มาหาเรื่องเราอีก ราะดวงการงานมีพลังเพิ่มขึ้นสามารถขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคออกไปได้รอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายต่างๆส่วนคนที่ตกงานกําลังหางานใหม่หรือว่ารอสัมภาษณ์ว่าจะผ่านไหมก็เตรียมตัวเฮกันได้เลยครับกลางเดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะได้งานทําสมใจตามที่หวังครับส่วนคนทําการค้าประกอบธุรกิจดวงก็คล้ายๆก,กันนะครับคือช่วงต้นเดือนอาจจะเจอปัญหาวุ่นวายปวดหัวอยู่บ่อยๆแต่พอกลางเดือนไป ก็เตรียมตัวรับทรัพย์รับเงินเข้ากระลัวครับช่วงนี้ทําใจให้สบายแก้ปัญหาไปทีละเรื่องเดี๋ยวก็จบครับแล้วสิ่งดีๆก็จะมีตามมาเองครับรายะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดันโรคหัวใจหลอดเลือดหรือว่าโรคเกี่ยวกับตาก็ต้องระวังไว้หน่อยครับดูแลสุขภาพให้ดีอย่าให้อาการกําเริบขึ้นบ,บ่อยๆไม่ส่งผลดีครับโดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง พราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอทาให้โรคเก่ากําเริบได้ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอออกกําลังกายเป็นประจำออกแบบเบาๆนะครับไม่ต้องหนักเพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไปหรือทํางานหนักเกินไปจะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับการออกกําลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับแค่เดินยืดเส้นยืดสายเดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับก็ฝากเตือนกันไว้สําหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับ ต้องดูแลให้ดีเพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงหลายะนี้ครับบริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง299บาทเท่านั้นรับตรวจดวงชะตาการเงินการงานความรักสุขภาพและเรื่องอื่นๆทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ